สวัสดีครับ มาเบิ่งครับนี่ เขาเฮ็ดหยังกันครับนี่ หล่อแล้วอ้าย หล่อแล้วนี่ นี่ครับ แรงงานไทยครับ มาเฮ็ดงาน สิไปตัดผมในเมืองก็ไกลโพด อาศัยแรงงานไทยนำกันนี่แหละครับ ที่มีฝีมือ ขออนุญาตถามชื่อนะครับ ช่างชื่อหยังครับผม
ชื่อทักครับ ทัก
อ๋อ ครับผม ช่างก็อยู่ประจำโมชาบโซฟาครับผม ใครสนใจหรือจังใดก็
พี่อยู่บล็อก 1
ติดต่อเราได้ครับ ตัดผมครับผม
บ้านเลขที่ 1 บ้านเลขที่ 1 บ้านเลขที่ 1
เป็นไง หนาวอยู่ปะ
ยังไม่แน่เลย ตัดผมอยู่นี่
อากาศกำลังดี
ดี อากาศกำลังดี ชิวๆ 15 องศา ตัดแล้วไปอาบน้ำเด้อเจ้า กินข้าวนำกัน
ตัดวันศุกร์ดี
เดี๋ยววันศุกร์ผมตัดต่อ
ตัวบังคับ ครับ ถ้างั้นตัวบังคับนะ เอาวันศุกร์ดีกว่าเนาะ วันศุกร์เลย วันศุกร์มาหาพี่เลย เลิกงานกี่โมงวันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์ก็ได้ วันศุกร์ก็ได้ ทักกัน เขาดีดมาให้แล้ว เขาดีดมาให้เป๊กนึง
เอาเสียงเสียบอด
ค่าตัดผมด้วย กำลังจะหล่อเลย เสียการทรงตัวเลย
สายเข้าติ
สายเข้า
เขาโทรนัดตัดผมไว้
ตัดผม
อ๋อ
ค่ำนี่แหละที่ถ่า เอาถ่า
มืดก็ตัดแม่นบ่
ตัดแล้วผมเคยตัดดอก แต่เขาไปตัดที่ห้องก็ตัดอยู่ ตัดนี่จะตัด ตัดที่ห้องน้ำแล้วบัดนี้
โอ้โห
ตัดห้องน้ำ
ห้องน้ำเลย น้ำไฟมันสว่าง
จังบ่เย็นบ่
เออ
มีไฟ
อาบน้ำให้พร้อมแล้วบัดนี้
ตัดแล้วอาบน้ำเลยติ
ตัดแล้วอาบน้ำให้พร้อม ตัดมาก็ตัด ไม่เป็นไร รอได้ ทำอะไรก็รอ อ๋อ
เอาจัดให้ตัวเนาะ
เออ จัดให้เขาแล้ว เขามาห้องเนาะ
อาหรับตัดนำหลายบ่อย
ก็แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อ
แล้วแต่สถานการณ์
เอา เปิดข้างบน ข้างล่างปล่อย
โอ้ ตัดผมร้านใดนี่ คือหล่อแท้นี่
ตัดเองนั่น
เออ หล่ออยู่นะ
โอ้ คือหล่อแล้วมาเปิดข้างบนไปข้างล่าง
ตัดเอง
จะไม่เห็นอันนั่งกิน
บ่ได้ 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 บ่ได้
ที่เปิดข้างบนปล่อยข้างล่างนี่
มันหวงไปหงเลย
ช่างครับนี่ ตัดหัวจักบาทครับนี่
20 บาทครับ 20 บาท
20 เช็ค ครับผม โอ้ อาหรับเลยครับ ตัดเท่าไหร่ครับ
รับก็พอแล้ว 40 ก็ได้
40 เช็คครับผม ใครสนใจติดต่องานได้เลยครับ เฟซบุ๊กชื่อหยังครับผม
เสริมรอตัดผมชาย
เสริมหล่อตัดผมชายใครสนใจก็ search ได้นะครับ ติดต่อทักแชทเรามาได้เลยครับ
หลังไม่ได้
หลังไมค์ได้เลย ราคากันเองครับ โมชาบโซฟาหรือโมชาบไก่เคียงติดต่อเราได้ครับผม
คือบ่ตัดช่วงนักเรียนโลดอ้าย
อืม
จน
จงไว้เห็นหยังแมงข้างหน้านั่น
มันเกินไปแล้ว
ฮะ
พอได้สวยน้ำเขาเนี่ย
โอ้ยมันจังรอตัว
อืม
บึงเราเนี่ยอื้ออยู่น่ะ ไก่เจ้าทอดไว้ไม่แล้ววะ
โจ้เบิ่งอยู่ตัว
ไปเบิ่งให้อยู่นี่
เดี๋ยวให้ออดไปเบิ้งออดไปเบิ้ง
โอ้ย
กินน้ำจะพอที
ตอดไก่บ่บอกไปเบิ่งให้
บ่ใหม่ดอก
เรียบร้อย
หมูจะได้กินอยู่ว่ะ ผัดบักเขือ ผู้ใดล่ะ
ตัดผมตัดผมครับผม
ผู้ใดล่ะ
ลูกค้ามาตัดผม
ว่านำมาคักแท้
ตัดผมอยู่วันไหนตัดผมบ่ ตัดผมบ่ ฮะ เอาลีบ่ เอาทรงไหนทรงไหน โอ้โห ทรงฟงวินเลยตัวเองไปวิววิว
<laughs>
อ๋อไปเฮ็ดงานนะฮะสามบ่
โจโจ้ครับนั่งอยู่นั่นแหละครับ สามคนบ่
ไปสามตัว
สาม ไปสามคนไอ้
ไปสามคนที่กูเฮ็ดบอกไรนี่แฮะน่ะ
งานบ่มีบ่ งานบ่หลายบ่งานบอกเจ้าของ
แม่นครับ บ่มีโอ
นายจ้างกันแล้วปล่อยไปลองดูก่อน ดีแล้วเขาป้อนงานให้เนาะนี่ก็
เขาบ่ป้อนนอกหาเองติ
นั่นบ่
รู้จักกันไปก็ทักกันไปช่วยกันไปนะ
ไปมืดนะ อ๋อตอนนี้จ้างให้ไปบ่ครับ
มันจากไปอยู่
อ๋อปล่อยครับมึงมีงานมึงไปรถสิ
ง่ายๆของเขาเจ้าของ
มันเถื่อนายจ้างหาจอบให้เฮ็ดเนาะ
อ๋อก็ดี
งานเจ้าของบ่ค่อยมีเราหาจอบให้เฮ็ด
ก็ดีเลย หลายตัวปลาบางบอกเขาก็ขาดคนงาน อันนี้บอกว่าบ่ได้เงินแล้ว ส่งกระปัดเดือนละหมื่นเลย
ตายพอดีถึงประมาณเดือนละหมื่น
ไปแต่วันทำแล้วเนาะ จะไปมาฮอดทำนี่เนาะ ตั้ง12 ชั่วโมงมาฮอดเนาะ
นี่นะ
ขึ้นรถอันมาอีก3 ชั่วโมงวะ
สองเกือบสามหมดแล้ว
เห็นบ่
ส่ง40,000ยังบ่พออยู่ติ
อืม
30,000 40,000อยู่งามอยู่40,000บรรลุโอเคแล้ว ถ้ารุด40,000แล้ว กลัวปานไหน
มันก็สิดุดที่เพราะมันกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยเนาะ จังได๋ซั่น
เจ้ากินเก่งเนาะ
กินซ้ำเห็นนั่นล่ะ
ที่เห็นนั่นน่ะสิ30,000 40,000ประมาณนี้ละ
เดือนหนึงกิน
บ่รุดสามเขาคือว่า
กินบ่เกินพันกำลังดี
มันก็เฮากำหนดไว้นะบางเทื่อมันก็แล้วแต่
มันหลงทางวะ
ท้องเฮาเนาะ
มันเลยจังว่าได้ของบ่ว่าบ่
แม่น
เดี๋ยวได้ท้องเฮาอยากนะ
ไอ้ วันที่30ไปตัดผมเลยเด้อ
แม่นบ่
เออ
30ตรงกับวันหยังเอาวันศุกร์นะ
วันหยังกันเนี่ย ผมว่าเกี้ยง
บ่
วันไหนที่คุณพร้อมรู้สึกวันนั้น
แล้ววันที่ 30เน้นที่30แล้วบ่
ครับ30ครับ
เดี๋ยวเซฟดูก่อน
เลิกได้30บ่อ้าย
ได้30
วันเกิด 30
โอ
อ๋อ
้
ช่วยซ้ำช่วยซ้อนพอ แต่กินขึ้น
ตรงวันพุธ
ได้เบิดล่ะคอยว่าได้สนใจหรอกว่ามือยังไงมันสะดวกเรื่องของผมไหม
อ๋อเขาว่ามา30เล่นบ่ก็มันสิมืดสิค่ำกับบ่เป็นหยังได้
หรือตัดให้มันขึ้นจนสอดแจ้งอะไรไว้ให้เกินเที่ยงคืน
เอาหม้อหนึ่งก็พอแล้วว่า
เออบ่ยากดอก
เดี๋ยวสิล็อกไว้วันที่30เนาะ
ครับผม30
ครับผมครับผมวันอื่นบ่ตัดวันที่30อย่างเดียว
ครับตัดวันที่30
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวล็อกเวลาล็อกอะไรให้มันจังยันบ่ลืมจันลืม เพราะว่าเลิกงานกับค่ำพอแล้วเลิกงานเข้ามาหาเถอะ เลิกงานก็อาจจะ6 โมง 5 โมง
อย่าเกินเที่ยงคืน
ฮะ
ห้ามเกินเที่ยงคืน
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มแล้วได้เบิดแล้ววะ
โอเค ได้ได้ได้
ตัดได้เบิดล่ะขอให้มีไฟอ้าย
พร้อมสาวโคโยตี้นั่งทิ้งพร้อมบ่
บื้อ
พร้อมสาวโคโยตี้นั่งทิ้งพร้อม โอ้ย อย่าบอกกินไล่ตามหน้ามันเด้
อาบได้นี่ก็บ่เข้า
เข็นยาวะสาวเข็นยาวะ
เออมันหมดแล้วผู้สาวบ่มีแล้ว แต่ก่อนนี่ว่ามีคนเฒ่าคนไทยเนาะ เวียดนอกเวียดนามพุ่นน่ะ กัมพูชากัมพูชาก็มีบ่มีแล้วหมดแล้วผู้สาว
ส่งไหน
ก้อนน้ำใบเพิ่นบลาใบเพิ่น
เออ
เดี๋ยวเจ้าอ้ายบ่ตัดบ่
แล้วสิเอาส่งไหนรอหรือไหม
โอ้ยคนมันหล่อเนาะ
เอา
ตัดจั่งใดก็หล่อ
ส่งไหนรอกูนี่บ่มีอันเดิม
ตัดเอาทีนึงก่อนบ่ตัด
โบ้ลูกพี่ไปเอา ท้าวเวทมันจะใส่
โอ้ย กว่าสิอ้อนน้องกับน้องนุ่งเขาได้ให้โอ้ใช่ครับใช้วิชามาหลายอยู่
วัดไหน วัดไหน วันไหน
รุ่นเก่ารุ่นสุรุ่นนี่เด้ แล้วแต่รุ่นปู่รุ่นอย่างเขาของเขา
ตัด skinhead เห็นไหม บ่มีเงินได้เซ็นไว้ได้อยู่บ่
ได้
มันไกลไปไหน
เอาเลยเอาเลยเลยจัดเลยจัดเลย
ฮะ
โจโจ้เอามีดตัดผาลำมาถางไม่ มากันให้หน่อย
อันตรายเด้อ อันจะไปลงแทงหัวก็ได้
โอ้ยแวงละบัด คือแวงแห้งซั่นบัด
เรื่องอะไรก็ช่างแก้บ่ได้เด้ออันตรายเลย พี่ก็บ่กล้าออกหลายเพราะมันผมมันบาง
ช่างมัน
พี่จะเก็บออก
หน้าผากเราสูง
ก็ฮู้อยู่
เช็คว่ามันดูดีมันเหมาะสมอ่ะนะ ไปออกหลายๆมันก็
หน้าผากกว้างอยู่แล้วเนาะ
ออกความงามพอ
ฟิวแม่นแฮง
ตาแล้วบ่
ตัวเดียวกัน
แบบนี้
โอ้โหนะ หล่อครับ
หน้ากันเนาะ แม่นสูง
โกนหนวดน้ำโกนหนวดน้ำ
โกนบ่หนวด
โกนรวดเออ ตัดผม20โกนหนวด30เป็น50ได้
ถ้าเมืองไทยเจ็บเลยแล้ว
หยอกหยอกหยอก
เด็ดเด็ด
ถ้าเมืองไทยเจ็บเลยแต่ถ้าโกนหนวดตัดเล็บเขาก็ค่อยคิดเป็นเงินนะ
เขาคิดเบิดเด้
โกนหนวดนี่ห้อย40 30ก็ว่าไป ตัดผมอีกรวมกัน100กว่ากับ200คนแล้ว เพราะตัดเล็บตัดหยังอีกเลย สระผมอีกได้ป่ะนี่เป็นเงินหมดนะ เขาก็ติดราคาไว้อยู่เนาะว่าจักบาทจักบาทนะแล้วแต่ลูกค้าว่ายินยอมหรือบ่
จำไม่ได้
สระผมไม่ได้ครับตัดเยอะครับเท่าไหร่มีป้ายเท่าเลยเดี๋ยวตัดป้ายเท่าเลยมีราคาบอก แงนขึ้นนิดนึง โอเค เยี่ยงแล้ว นะงานเข้าแล้ว
เขาอีกแล้วอ่ะ
ว่า
ร้อย
โอ้รอดูดี
ยังอีก
หนวดแล้วตรงนี้จะเนียบเลยมันจะเนียนมันจะเป็นต่อ นี่เอาตัดเอาต่อโอเค แบบเนียบเลยแบบเกลี้ยงเลยบ่
อืม
ขึ้น แก้มบัตรแก้งบัตรนั่น
เครื่องมือสุดยอดเลยแต่ละอย่าง
อ่ะชม ชมความหล่อก่อน
เป็นไง โอ้ได้การ
แล้วก็
โอ้ยกินรังแค่เยอะเลย
เดี๋ยวผมทราบผม
หิมะหิมะลง
เก็ดหิมะเก็ดหิมะเดี๋ยวเราต้อง
เนาะ
โอเคเนาะ
ไปแล้วครับ
วีมาทางนี้แกวีมาทางนี้
ตรงนี้
เออนั่นแหละ
เอามาทางนี้
เอา
เอาแล้วแต่เท่าแก่ดิ
ได้วันนะ
เช็คผมให้นะ
แบ่งกี่ควายแล้วนะทางไหนก็ได้
เราต้องเอาตรงนี้ออก